สวัสดีค่ะ มื้อนี้อ้อสิพามาผัดกะเพราเห็ดนางฟ้าเนาะจ้ะ ก็มีเห็ดนางฟ้าที่เตรียมไว้ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ เนาะจ้ะ มีกะเพรา มีพริกกระเทียมที่ตำไว้ แล้วก็มีน้ำซอสกะเพราเนาะค่ะ ส่วนเห็ดนางฟ้านี่หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วบีบเอาน้ำออกก่อนเด้อจ้ะ บีบเอาน้ำเพิ่นออกจักหน่อย นี่ ที่เตรียมไว้ก็มีประมาณนี้นะคะ มาจ้า มาผัดกันเลย ตั้งหม้อ ผัดเตาถ่าน ผัดพริกกระเทียมประมาณนี้เนาะจ้ะ แล้วเราก็จะเอาเห็ดเราลง นี่ <coughs> เอาลงเบิดแล้วเนาะจ้ะ ผัดให้เข้ากัน ผัดให้เห็ดสุกเนาะจ้ะ กะเพราเห็ดนางฟ้า ขนาดเราบีบน้ำออกแล้วนะจ๊ะ น้ำก็ยังออกมา เราบ่ต้องเพิ่มน้ำเลยนะจ๊ะ น้ำเพิ่นก็ยังออกมา ผัดจนกว่าเห็ดจะสุกเลย อ้อสิใส่น้ำซอสที่เตรียมไว้นะจ๊ะ ใส่ไปจักหน่อย เดี๋ยวอ้อจะผัดถิ้มไว้จักหน่อยเนาะจ้า เดี๋ยวเห็ดสุกแล้วเฮาค่อยมาเบิ่งกันอีกทีนึง มาจ้า ได้ที่แล้วเนาะจ้ะ เราจะเอากะเพราลงเลย นี่ แล้วก็ผัดๆ ไปนะจ๊ะ นี่จ้า ผัดได้ที่แล้ว ผัดกะเพราเห็ดนางฟ้า หอมฉุยเลย มาจ้ะ มาตักใส่จาน
ขอบคุณมากๆ นะคะ ที่กดรับชมกดติดตาม ขอบคุณค่ะ